สำหรับวันนี้นะคะเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ลูกค้าท่านนี้ก็เดินทางมาที่ร้านนะคะ เดินทางมาไกลจากลพบุรีเลย ลูกค้ามาทำรายการอะไรบ้างนะคะ
ก็วันนี้เอาเลสค่ะมามาเลี่ยมนะคะ ก็อันนี้ก็คือ บูชามาแล้วก็มีคนแนะนำมาว่าร้านนี้ทำสวยค่ะ ก็เลยอ่ะพอถึงวันแม่เนี่ยมีเวลาว่างก็เลยเดินทางมาที่นี่ค่ะ แล้วก็พอดีเห็นคุณแม่เขาเลือกชมค่ะ สินค้าของทางร้านแล้วก็ถูกใจกับองค์นี้ค่ะ ก็เลย ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดวันแม่นะคะ ให้กับคุณแม่ค่ะ
สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลนะคะเป็นเหรียญทองคำจากวัดนะคะเลี่ยมทองฝังเพชรแท้ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าก็เช่าบูชาไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะมากๆเลยนะคะ ที่เลือกแล้วไว้ใจร้านทองรักษ์ศิริของเรานะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ